คุณผู้ชมครับแน่นอนว่าท้ายที่สุดพระขรรค์ศักดิ์สิทธิ์จะต้องกลับมาสู่มือของสายเลือดเจ้าเมืองสุบรรณก็คือพระทศราชาและเจ้าชายธินกรอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้พระขรรค์ศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมาคุณผู้ชมอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งเสียใจนะครับส่งกำลังใจให้ต่อไปครับเพราะว่ามันไม่ไม่น่าจะได้กลับคืนมาอย่างง่ายนะครับคลิปนี้วิเคราะห์ซะส่วนใหญ่นะครับสปอยแค่จิกเดียวเพราะอย่างที่บอกว่ามันยังคงมีศึกใหญ่ที่รออยู่จะเป็นการสู้หกต่อสามนะครับคุณผู้ชมและการสู้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ยังไงเจ้าชายธินกรก็จะได้ถือพระขรรค์ศักดิ์สิทธิ์กลับมาอย่างแน่นอนเลยนะครับถ้ามองดูนะครับแม้ว่าผาเขาจะจุดธูปสื่อวิญญาณเพื่อเรียกบรรดาผีที่เขาเคยช่วยเหลือให้กลับมารวมพลังมอบพลังให้เขาแล้วมาสู้เพราะเขาบุกมาที่ท้องพระโรงได้สำเร็จโดยปิ่นนะครับก็ให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้จนผาสามารถที่จะมาในจุดนี้ได้แต่การสู้คุณผู้ชมอย่าลืมครับดินวิเคราะห์ว่าพระยาพัทธราชาครับเอ่ยปากที่แต่งตั้งพระยาชยศขึ้นเป็นเจ้าเมืองคนต่อไปแล้วฉะนั้นพระขรรค์ศักดิ์สิทธิ์ดินว่าเขาน่าจะแย่งมา แล้วอย่าลืมว่าพระขรรค์ศักดิ์สิทธิ์เรายังไม่ได้เห็นพลังของมันอย่างเต็มที่เลยใช่ครับอย่าลืมนะว่าข้อหนึ่งที่เราเห็นแล้วเขาควบคุมแปดผีได้ผีตนอื่นก็ควบคุมได้เหมือนกัน แล้วถ้าพระยาชยศปล่อยผีออกมาแปดตนซึ่งมีพลังแต่ละตนก็โอแตกต่างกันนะครับเอามาสู้กับผีต่างๆซึ่งที่ผ่านมาก็แทบจะสู้ไม่ได้นะบรรดาผีตนอื่นอ่ะ มาสู้กับแปดผีนี้ไม่ได้แล้วแปดผีนี้อยู่ในภายใต้การควบคุมของพระขรรค์ศักดิ์สิทธิ์แล้วดินว่าในฝั่งของผาก็เสียเปรียบอยู่ดีพลังของผีที่ผาเรียกมามีเยอะนะมีเยอะจริงๆแล้วก็พอน่าจะพอสู้สูสีผีที่มีการเปิดเผยแล้วหรือเราเห็นกันแล้วคุณหน้าคุณตาก็จะเป็นผีแม่ไม้ ผีแม่ไม้จริงๆแล้วโอ้ให้เขาออกมาสู่วิญญาณพวกคนช่วยให้หมดเลยสู่ ตายหมดเลยนะแล้วถ้าเกิดเขารวมร่างกันเป็นปีศาจร่างที่เหมือนขาเป็นปูอ่ะเออเป็นปูเป็นแมงมุมอ่ะแล้วก็ยังปล่อยผ้าได้อีกนะนี่คือแค่ผีแม่ไม้นะไหนจะเสือสมิงอีกเนี่ยอย่าให้กลายร่างเป็นเสือนะเสือสมิงผีสาวพรหมจรรย์ใต้น้ำแม้ว่าบางส่วนจะถูกปลดปล่อยไปแล้วนะครับแต่ก็น่าจะมีส่วนใหม่ที่เข้ามาช่วยไหนเจ้าผีที่อยู่ใน ในไหที่ถูกถ่วงไว้อ่ะ ไอหมอผีเถื่อนน่ะน้องกูมารมีกะกะหังอีกผีตานีโอ้ยเยอะเลยโอ้เสียงเสียงรถไฟมาคุณผู้ชมนั่นน่ะอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็ยังมีอะไรอีกอ่ะอ๋อผีนักรบที่ผาเจอคนแรกเลยอ่ะเขาก็ช่วยจริงๆเขาก็ไล่ไปแหละแต่ว่าอย่าลืมว่าเขาก็บอกให้ชาวบ้านเอาดาบไปคืนเขาจะได้ไม่ตามมานั้นก็ถือว่ามีบุญคุณอย่างมากเลยนะครับแล้วก็จะมีผีอะไรอ๋อผีผียายผียายแต่ผียายไปเกิดแล้วนะอ่ายังมีอีกหลายดวงวิญญาณครับที่ผาเขาพยายามช่วยมาตลอดเส้นทางในการเดินทางในครั้งนี้ฉะนั้นเมื่อรวมพลังกันแล้วอ่ะคุณผู้ชมมันก็ยากจะต้านแต่เมื่อพูดถึงพระขรรค์และจักรวาลวันยูนิเวิร์สเขาบอกแล้วว่า มันมีพลังที่ควบคุมผีได้ควบคุมไปแล้วแปดตนนะไอ้ที่ว่าเก่งมากๆอ่ะ และผีพวกนี้ล่ะจะสู้ได้หรอสู้ไม่ได้หรอครับ แล้วพลังที่แท้จริงสามารถควบคุมใครก็ยากจะต้านบนโลกมนุษย์อีกล่ะอาวุธไหนจะไปสู้ นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ ทุกคนกลัวและพวกเขาก็จะต้องหนีกลับไปตั้งหลักก่อนดินมองว่าแบบนั้นนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันยังเหลือจริงๆถ้าเกิดจะได้มาง่ายๆวันนี้มันจบวันนี้ได้เลยหรือไปจบวันจันทร์ก็ได้ขมวดรวมปมต่างๆนะครับแต่ว่าถ้ายังเหลืออีกสามตอนและหนึ่ง มันยังมีฉากใหญ่สำคัญที่ต้องไปสู้กันอีกต้องชิงพระขรรค์ได้คืนมาแน่นอนคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามไว้นะเดี๋ยวนี้มีวิเคราะห์และมีสปอยแบบจัดเต็มให้ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้เลยแล้วก็พลังของอาวุธที่ผีเรืองบอกมันยังซ่อนอยู่อ่ะของผาของเดือนปิ่นแท่นน่ะ ยังไม่ได้เห็นเลยนี่แหละเราจะได้เห็นหลังจากนี้นะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงมาแสดงความคิดเห็นคุยกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดได้พระขรรค์มาอย่างง่ายดายนะครับท้ายที่สุดมันก็ยังต้องกลับไปสู่การแย่งชิงพญาชายศหมอผีเด็ดและเทพไม่ปล่อยไว้หรอกแต่ว่าดินให้น้ำหนักไปทางข้อแรกที่วิเคราะห์นะให้น้ำหนักไปทางส่วนแรกว่ายังไม่ได้มาโดยง่ายแล้วจะมีการแย่งชิงในภายหลังแต่สิ่งดีข้อหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถหนีออกมาแล้วก็มาตั้งหลักแล้วก็รวบรวมกันได้หลายๆคนเพื่อที่จะมาต่อสู้ครั้งสุดท้ายได้สำเร็จนั่นเองครับคุณผู้ชม ปิ่น เลือกความถูกต้องไม่เลือกอยู่ข้างพ่อและพี่เทพครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมันมีเรื่องพีคเรื่องเซอร์ไพรส์อีกคุณผู้ชมกดติดตามไว้ได้นะที่ YouTube นะครับกดปุ่ม Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็ TikTok ปุ่มบวกตรงรูปโปรไฟล์คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงมาแสดงความเห็นนะครับแล้วก็ติดตามไปด้วยกันชวนดูสดนะครับหนึ่ง หนึ่งทุ่มช่องวันสามสิบเอ็ดและดูย้อนหลังทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของช่องวันนะครับคุณผู้ชมรอดูครับรอดูมันมันเข้มข้นหลายฉากรู้สึกว่าโหดินอินมากเลยหลายฉากดูแล้วน้ำตาคลอหลายฉากดูแล้วขนลุกเลยรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาเลยนะครับคุณผู้ชมไปแล้วจริงๆครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ